Your Greatest Power พลังเปลี่ยนชีวิต เจ มาร์ติน โค เขียน อี พี หนึ่ง หาให้เจอพลังยิ่งใหญ่ในตัวคุณ คุณคือเจ้าของพลังอันยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ ซึ่งถ้าใช้อย่างถูกต้อง เจ้าของพลังที่ว่านี้ จะทำให้คุณมั่นใจแทนที่จะหวาดระแวง ทำให้คุณสงบนิ่งแทนที่จะสับสน ทำให้คุณมั่นคงแทนที่จะรุ่มร้อน และทำให้หัวใจของคุณเป็นสุข แทนที่จะปวดร้าว ผู้คนนับล้านมักน้อยอกน้อยใจกับโชคชะตาของตัวเอง กับชีวิตที่อดสู และวิถีทางต่างๆที่ดำเนินอยู่ โดยไม่เฉลียวใจเลยว่า พวกเขาเป็นเจ้าของพลังที่จะนำพาไปสู่โอกาสใหม่ๆในชีวิต ทันทีที่คุณรับรู้ถึงพลังดังกล่าวและเริ่มใช้มัน คุณจะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต และทำให้มันเป็นอย่างที่ต้องการได้ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเศร้าจะเปลี่ยนเป็นชีวิตที่มีแต่ความสุข ความล้มเหลวจะเปลี่ยนเป็นความสำเร็จ มันจะนำคุณไปสู่จุดที่ยากจนข้นแค้น ก็เปลี่ยนแปลงเป็นความมั่งคั่งได้ จุดที่ความสั่นคลอนจะกลับกลายเป็นความหนักแน่น ชีวิตที่มีแต่ความหดหู่สิ้นหวังจะกลายเป็นชีวิตที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยหมู่มิตร ขณะที่ความหวาดระแวงก็จะเปลี่ยนเป็นความเบาสบายได้เช่นกัน ขณะที่ชีวิตยังคงดำเนินต่อไปนั้น เราอาจต้องพบผ่านจุดพลิกผันหลายครั้ง คนหนึ่งคนอาจต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย และอาจต้องดิ้นรนเพื่อแก้ปัญหาที่ผ่านเข้ามาร้อยแปด ซึ่งไม่นานเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะทำให้เขาคิดไปว่าเป็นเรื่องยาก ชีวิตคือการต่อสู้ หรือชีวิตนี้มีแต่อุปสรรค แล้วจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ยังไงก็แพ้ จากนั้นเจ้าของความเชื่อเหล่านี้ก็จะฝังลึกและยิ่งทำให้เขาเชื่อว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องแย่ไปหมด ในที่สุดความปรารถนาที่จะมีชีวิตประสบความสำเร็จก็จะหายไป แล้วเขาก็จะพุ่งไปยังลูกๆ เพราะคิดว่าลูกๆควรทำทุกอย่างที่ต่างจากเขา และมันอาจเป็นทางออกก็ได้ แต่บางครั้งเด็กๆเหล่านั้นก็มีชีวิตไม่ต่างจากพ่อแม่ของเขาหรอก หลายครั้งที่เราคิดสรุปไปเองว่ามีทางออกแค่ทางเดียว และในที่สุดก็นำพาตัวเองไปสู่จุดจบด้วยน้ำมือของเราเอง ด้วยการฆ่าตัวตาย แม้กระทั่งตอนนี้ หลายคนก็ยังอาจล้มเหลวในการค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่ ที่ช่วยให้พวกเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ พวกเขาไม่เคยรับรู้ถึงพลังที่ว่านี้ ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงเสียด้วยซ้ำ สิ่งที่พวกเขาเห็นคือ ผู้คนอีกนับล้านที่ต้องดิ้นรนแบบที่เขาเป็น แล้วก็สรุปในทันทีว่า นี่แหละชีวิต เรมันโด เดโอวีส เล่าเรื่องหนึ่งให้ผมฟังว่าตอนไฟไหม้ห้องสมุดอเล็กซานเดอร์มีหนังสือเล่มหนึ่งที่อยู่รอดมาได้มันเป็นหนังสือที่ไม่มีมูลค่ามากมาย และชายยากจนผู้รู้หนังสือเพียงน้อยนิดก็ซื้อมันไว้ด้วยเหรียญทองแดงไม่กี่เหรียญ แต่แม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะดูไม่ค่อยน่าสนใจ แต่มันกลับมีอะไรน่าดึงดูดอยู่ในนั้น มันคือหน้าหนังสือที่ทำด้วยหนังแกะบางๆที่บันทึกความลับของหินคำทัสโตนเอาไว้ หินคำคือหินก้อนเล็กๆที่ใช้ทดสอบความบริสุทธิ์ของเนื้อทองคำและเงินได้ ในบทความนั้นได้เขียนคำอธิบายไว้ว่าหินชนิดนี้มีอยู่บนชายฝั่งทะเลดำปะปนอยู่กับหินก้อนเล็กๆชนิดอื่นที่มีลักษณะเหมือนกันจำนวนนับหมื่นก้อน แต่ความลับคือหินคำมีความอุ่น ส่วนหินชนิดอื่นทั่วไปมีความเย็น ชายยากจนขายสมบัติส่วนตัวที่มีอยู่น้อยนิดเพื่อซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็น และออกเดินทางไปยังชายฝั่งทะเลดังกล่าว จากนั้นเขาก็เริ่มลงมือหาหินคำ นี่คือแผนที่เขาวางไว้ ชายยากจนรู้ดีว่าถ้าเขาหยิบเจอหินธรรมดาที่มีความเย็นแล้วโยนทิ้งลงบนชายหาด เขาก็อาจหยิบมันขึ้นมาซ้ำอีกนับร้อยครั้ง ดังนั้นเมื่อไรที่เขาหยิบเจอหินที่มีความเย็นเขาจะโยนมันลงไปในทะเลทันที เขาทำเช่นนี้เกือบทั้งวันแต่ไม่พบหินคำเลยสักก้อน เขายังคงทำต่อไปเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปี กระทั่งเวลาผ่านไปสามปี เขาก็ยังไม่พบหินคำ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงปฏิบัติเช่นนี้เหมือนเดิม คือเมื่อไรหยิบเจอหินที่เย็นเขาก็จะโยนลงทะเลก้อนแล้วก้อนเล่า และแล้วเช้าวันหนึ่ง เขาก็หยิบหินคำขึ้นมาจนได้หินก้อนเล็กที่มีความอุ่น แล้วเขาก็โยนมันลงทะเลไปเพราะการโยนหินลงทะเลกลายเป็นนิสัยของเขาไปเสียแล้ว ดังนั้นเมื่อเจอหินคำที่เขาต้องการเขาจึงยังคงโยนมันลงทะเลไปอีก โอ้แม่เจ้ากี่ครั้งแล้วที่เราสัมผัสกับพลังอันยิ่งใหญ่แต่กลับไม่รับรู้ กี่หนแล้วที่เรามีพลังอยู่ในมือ แต่กลับทิ้งขว้างมันไป บ่อยแค่ไหนที่เรามองเห็นพลังอันวิเศษปรากฏอยู่ตรงหน้าแต่กลับยังมองไม่เห็นว่ามันทำอะไรได้ หรือผลการทำงานอันยอดเยี่ยมของมันเป็นอย่างไร ทั้งหมดนี้คือ เหตุผลที่เราทุ่มเททำหนังสือเล่มนี้ นั่นคือเพื่อ พลังอันยิ่งใหญ่ พลังอันวิเศษที่สุดที่มนุษย์ทุกคนเป็นเจ้าของ ในหนังสือของคอนเวลที่ชื่อท้องทุ่งแห่งเพชร บอกเล่าเรื่องราวของชาวนาซึ่งมีความสุขกับชีวิตทำนาของเขามาก นาของเขาปลอดหนี้เขามีครอบครัวที่น่ารักและทุกปีเขาจะออมเงินที่ได้จากการทำนาเอาไว้ เขาไม่ได้ขาดสิ่งใดที่จะทำให้ชีวิตไม่มีค่าหรือปราศจากความสุข อย่างไรก็ตาม วันหนึ่งนักท่องเที่ยวคนหนึ่งก็พูดกับชายชาวนาคนนี้ว่า ถ้าคุณหาที่ที่มีน้ำไหลผ่านทรายสีขาวได้ คุณจะเจอเพชร แล้วลูกสาวของคุณก็จะรวยกว่าเจ้าหญิงทุกองค์ในโลก ลูกชายก็จะร่ำรวยกว่าเจ้าชายทุกองค์ในโลกเช่นกัน ส่วนตัวคุณเองก็จะมั่งคั่งมหาศาลเท่าที่คุณจะจินตนาการได้ คืนนั้นชายชาวนานอนไม่หลับ นับเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เขานอนพลิกตัวไปมาและกระสับกระส่าย ในที่สุดเมื่อถึงรุ่งเช้า เขาก็ตัดสินใจว่าจะขายที่นาเพื่อออกตามหาเพชร สิ่งที่เขาทำคือฝากครอบครัวไว้กับเพื่อนบ้าน ออกเดินทางไปทั่วโลกพร้อมเงินก้อนนั้นเพื่อตามหาเพชร สุดท้ายเมื่อเหลือเงินเพียงไม่กี่เหรียญ เขาก็กลับสะอิดสะเอียนตัวเองและสิ่งที่ทำลงไปอย่างที่สุด ในขณะเดียวกัน นักท่องเที่ยวคนนั้นก็กลับมาที่นาอีกครั้ง เขาเดินเข้าไปในบ้าน มองไปที่แท่นเหนือเตาผิงแล้วก็พูดเสียงดังว่า เจ้าของที่นาคนเดิมยังไม่กลับมาอีกหรือ เจ้าของที่นาคนใหม่ตอบว่า ยังหรอกครับ นักท่องเที่ยวพูดต่อว่า เขาต้องกลับมาแล้วสิ ไม่อย่างนั้นทำไมหินบนแท่นเตาผิงถึงเป็นเพชรล่ะ เจ้าของที่นาคนใหม่รีบร้องเสียงดัง โอ้ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ผมเจอหินก้อนนี้ที่สวนหลังนาต่างหาก นักท่องเที่ยวบอกเจ้าของคนใหม่ด้วยความมั่นใจอีกครั้งว่า ใช่สิ หินพวกนี้คือเพชรนั่นแหละ และนี่คือต้นกำเนิดเมืองเพชรคิมเบอร์ลีในแอฟริกา คุณคงได้เห็นประเด็นสำคัญบางอย่างในเรื่องนี้ นั่นคือเราที่ออกตามหาเพชรเลอค่าไปทั่วโลก แต่ในที่สุดมันอยู่ในสนามหลังบ้านของเราเอง เราเฝ้าตามหาพลังมหัศจรรย์ที่จะทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์แบบแทบทั้งชีวิต แต่คนส่วนใหญ่กลับหามันไม่เจอ ทั้งที่มันอยู่ตรงหน้าเรานั่นแหละ ทั้งหมดที่ต้องทำคือ ตระหนักรู้ถึงพลังดังกล่าวนั้น และเริ่มใช้มัน เพราะมันอยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้ ก่อนที่จะบอกว่าพลังอันยิ่งใหญ่นี้คืออะไร เราอยากจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในแอฟริกาให้ฟังอีกหนึ่งเรื่อง มีนักสำรวจคนหนึ่งเดินทางไปสำรวจในป่าแอฟริกา เขานำของมีค่าติดตัวไปเล็กน้อย เผื่อไว้สำหรับคนในพื้นที่ ซึ่งหนึ่งในของมีค่าที่นำไปคือกระจกเงาขนาดเต็มตัวสองบาน เขาเอากระจกสองบานพิงไว้กับต้นไม้สองต้น จากนั้นก็นั่งคุยกับทีมงานเรื่องการสำรวจ ทันใดนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นคนพื้นเมืองคนหนึ่งกำลังเดินเข้าใกล้กระจกบานหนึ่ง พร้อมหอกแหลมในมือ แต่ทันทีที่คนพื้นเมืองคนนั้นเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก เขาก็ใช้หอกแทงกระจกราวกับเป็นศัตรูร้าย แน่นอนเขาทำกระจกแตกเป็นเสี่ยง นักสำรวจรีบเดินเข้าไปหาชายพื้นเมืองแล้วถามว่า ทำไมจึงใช้หอกแทงกระจก คนพื้นเมืองตอบทันทีว่า ก็มันกำลังจะฆ่าข้า ข้าก็ต้องฆ่ามันก่อนสิ นักสำรวจรีบอธิบายกับคนพื้นเมืองว่า กระจกไม่ได้มีหน้าที่แบบนั้น แล้วก็พาคนพื้นเมืองไปยังกระจกบานที่สอง พร้อมอธิบายต่อว่า ดูสิ กระจกมีไว้ส่องดูตัวคุณเองว่า คุณหวีผมเรียบร้อยไหม เอาไว้ส่องดูว่าคุณทาสีบนใบหน้าเท่ากันหรือเปล่า เอาไว้ดูว่าแผงอกของคุณว่ามันกว้างแค่ไหน และเอาไว้ดูว่ากล้ามเนื้อของคุณว่าเป็นยังไง คนพื้นเมืองรีบตอบกลับว่า โอ้ ข้าไม่รู้เลย เฉกเช่นผู้คนอีกนับล้าน ที่ต่อสู้กับชีวิตของตัวเอง พวกเขาคิดไปเองว่าต้องเผชิญศึกในทุกทางโค้ง และมันก็จะเป็นแบบที่คิด พวกเขาคิดว่าต้องมีศัตรู และพวกเขาก็ได้พบศัตรู พวกเขาคิดว่าต้องเจออุปสรรคนับครั้งไม่ถ้วน แล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริง ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็ต้องเจอเรื่องอื่น ต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นเสมอ นั่นคือวิถีความเป็นไป และจะเป็นแบบนั้นอย่างต่อเนื่องกับคนนับล้านที่ไม่เคยรู้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ พลังวิเศษ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ พลังที่สามารถเปลี่ยนโลกนี้ได้ เหมือนเพชรที่ฝังอยู่หลังบ้านของชายผู้เป็นเจ้าของ ผู้คนนับล้านยังคงใช้ชีวิตอย่างน่าเบื่อ หดหู่ และอดสู เพราะพลังวิเศษที่ว่าได้เดินหนีพวกเขาไป และพวกเขาก็ไม่มีวันไล่ตามทัน คุณไม่อาจอยู่แบบต่อสู้กับชีวิตได้ ซึ่งคุณเคยทำมาแล้ว หลายล้านคนเคยต่อสู้กับมัน และพ่ายแพ้มันมาแล้ว ถ้าเช่นนั้นทางออกคืออะไร คำตอบคือ หากเราประสงค์ที่จะใช้ประโยชน์จากชีวิตให้ได้มากที่สุด เราจำเป็นต้องเข้าใจชีวิตให้ดีที่สุด ส่วนที่น่าแปลกใจเกี่ยวกับพลังดังกล่าวนี้คือ ไม่ว่าใครก็ตามสามารถใช้มันได้ทุกคน คุณไม่จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝน หรือมีการศึกษาด้านใดเป็นพิเศษ ไม่จำเป็นต้องมีความถนัด หรือความสามารถพิเศษในการใช้พลังดังกล่าวนี้ให้เกิดผล มันไม่ใช่พลังที่มีไว้เฉพาะคนร่ำรวย คนมีอำนาจ หรือมีชื่อเสียง แต่มันคือพลังที่ติดตัวมากับทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะยากดีมีจนแค่ไหน ยิ่งเราค้นหาพลังที่ว่านี้ได้เร็วเท่าไหร่ เราก็จะค้นพบทางที่ถูกต้องได้เร็วขึ้น และดำรงอยู่บนเส้นทางนั้นได้นานเท่านั้น และหากคนจำนวนมากขึ้น สามารถค้นพบและอาศัยบนเส้นทางที่มั่นคงเช่นนี้ได้ ความหวังก็จะเบ่งบานในใจของคนอื่นๆ ที่ดำเนินรอยตามแบบฉบับชีวิตที่สมบูรณ์มากขึ้น เท่านั้นเช่นกัน หลายคนเข้าไปในร้านรองเท้า และไม่รู้ว่าควรเลือกรองเท้าสีดำหรือสีน้ำตาล หรือเมื่อเข้าไปร้านเสื้อผ้า แล้วไม่รู้ว่าควรเลือกเสื้อผ้าโทนสว่างหรือโทนเข้ม หลายคนเปิดวิทยุและลังเลว่าจะฟังสถานีไหน หรือเวลาไปร้านไอศกรีม แต่กลับเลือกไม่ได้ว่าจะทานช็อกโกแลตซันเดย์หรือพายแอปเปิลโซดา เช่นเดียวกับเวลาที่อยากดูหนัง แต่กลับไม่รู้ว่าควรดูโรงใกล้บ้าน หรือว่าในห้างสรรพสินค้า ใช่ หากคุณเลือกไปพักผ่อนชายทะเลแทนที่จะเป็นภูเขา ความจริงก็คือ คุณคือผู้เลือก เมื่อคุณซื้อรถยนต์สักคัน คุณคือผู้เลือกว่าจะซื้อรุ่นพิเศษ หรือรุ่นธรรมดา พูดง่ายๆคือ พลังอันยิ่งใหญ่ที่คนหนึ่งคนเป็นเจ้าของคือ พลังแห่งการเลือก เลือกความมั่งคั่ง จะทำให้เรามั่งคั่งอย่างไร ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ